สวัสดีครับสมาชิกแฟนคลับหนุ่มเต็งประจำวันที่ สิบสอง เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับ ทีเด็ดหนึ่งคู่หนึ่งตัวแน่ๆนะครับก่อนอื่นก็สำหรับเมื่อคืนบอลเน้นนะครับขออภัยสมาชิกด้วยให้ลองไปที่ลิมาริดแพ้ไปสามประตูต่อสี่ ฝากด้วยครับมีกลุ่ม ไลน์ Square add ไลน์มาที่เลท ที ดี เจ็ดแปดเก้า ข้างหน้าก็มีแอดนำมาด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลมวยเน้นกีฬาดื่มในสมาชิกได้ลุ้นทุกวันนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคยหนึ่งคู่เน้นศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษรอบเพลย์ออฟนัดที่สองนะครับแข่งได้ที่สองตรงตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับบริสตอลซิตี้นะครับ เจอกันในเกมนัดแรกถือว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทำผลงานได้ดีบุกไปชนะมาสามประตูต่อศูนย์ มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยแล้วกันนะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับห้านัดล่าสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปแค่หนึ่งเกมส่วนบริสตอลซิตี้ครับผลงานหน้าเกมล่าสุดนะครับ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามนะครับ และเป็นการไม่ชนะใครสี่นัดติดต่อกันด้วยนะครับ เจอกันโดยรวมมองผลงานหลังไปครับแน่นอนครับผมมองดูว่าเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดูดีกว่านะครับนะครับที่เจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต่อในราคาครึ่งลูกเป็นราคาวัดใจนะครับแน่นอนครับเกมนี้เชฟฟิลด์ได้เปรียบมาเตะในบ้านเกมที่แล้วบุกไปถล่มมาสามประตูต่อศูนย์ส่วนบริสตอลซิตี้ครับถือว่าเกมเยือนฟอร์มไม่ดีเลยหกนัดล่าสุดเกมเยือนยังไม่ชนะใครต่อเนื่องติดต่อกันนะครับ อีกอย่างโดยผลงานการเจอกันเจ้าบ้านก็ดูดีกว่าเกมนี้มาเน้นเกมรุกเต็มที่แน่นอนถ้าต้องการจะเอาชนะนะครับ เปิดโอกาสช่องโหว่ให้กับทีมเจ้าบ้านผมมองว่าน่าจะ ชนะได้อีกครั้งสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ มั่นใจบอลต่อครับต่อ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในราคาครึ่งลูกผมมองชนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับฝากสมาชิกกดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ